พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่ 450
ตระกูลหุบผานรกเนี่ยช่างระวังตัวจริงๆ เขาถึงกับเปิดใช้งานค่ายกลระดับ 5 ของพวกเขาเรียบร้อยแล้ว อย่างน้อยๆ เราต้องใช้เวลาประมาณวันหนึ่งเพื่อทำลายมัน
<laughs> จะมีตระกูลไหนบ้างล่ะที่จะไม่ระมัดระวังตัวในช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้ แต่ว่ามันก็อยู่ในการคาดเดาของข้าอยู่แล้ว และสำหรับการทำลายมัน มันก็ใช้เวลาไม่นานขนาดนั้นหรอก เนตรศักดิ์สิทธิ์แห่งมิติขั้นที่สองเนตรทำลายล้างมิติ
<laughs> สมกับที่เป็นพ่อบ้านโจจริงๆ สามารถทำลายค่ายกลนี่ได้ง่ายเหมือนกับปอกกล้วยเข้าปากเลย
ถ้าพูดถึงค่ายกลที่ใช้ในการครอบคลุมพื้นที่ เจ้าก็แค่เจาะฟองของมันให้แตกซะ แล้วเดี๋ยวค่ายกลมันจะถูกปลดออกเอง การโจมตีของข้าก็แค่ทำลายมันเท่านั้น มันไม่ได้ยอดเยี่ยมอะไรขนาดนั้นหรอก เอาล่ะ ตอนนี้ค่ายกลก็เปิดออกแล้ว พวกเราจู่โจมได้เลย
<laughs> ของชอบข้าเลย
โห วันนี้พระจันทร์เต็มดวง สวยดีเนาะ <laughs> ตาเคลิ้มเชียร์
หา เออนี่มัน ศัตรูโจมตี พวกศัตรูกำลังโจมตีพวกเรา โอ้ย อย่าทำข้า
เจ้าเด็กพวกนี้จะกลายเป็นเสมือนเสาเข็มให้กับตระกูลของพวกเรา
ฮ่าฮ่าฮ่าพ่อบ้านโจ ในที่สุดการฝึกฝนแบบผ่านความเป็นความตายของพวกเขา ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ก็แสดงให้เห็นผลลัพธ์ของมันแล้ว โอ้ย อย่าทำข้าโอ้ยช่วยด้วย
<laughs> ช่างเป็นเสียงที่น่ารื่นรมย์อะไรแบบนี้ <laughs> เสียงเหล่านี้เป็นสัญญาณที่บอกว่าตระกูลหลัวของพวกเรากำลังแผ่ขยายอำนาจออกไป พวกเราจะใช้พลังอำนาจในการปกครองอยู่เหนือพวกเขา มันเป็นเป้าหมายที่ข้าตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก และตอนนี้ในที่สุดมันก็กลายเป็นจริงจนได้
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน ข้างนอกนั่นมีเรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอ
ศัตรูโจมตีพวกเรา
นี่มันบ้าไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย เจ้าโง่คนไหนกันที่กล้าย่างเท้าเข้ามาภายในตระกูลหุบผานรกของพวกเรา แต่ว่าทำไมค่ายกลถึงไม่มีการตอบสนองอะไรเลยล่ะ หรือว่ามันถูกทำลายแล้วอย่างนั้นเหรอ แบบนี้มันเร็วเกินไปแล้ว ถ้างั้นคนคนนี้จะมีพลังที่น่าเกรงขามขนาดไหนกันนะ อย่าลนลานไป ตั้งสติกันหน่อย ใช้พลังในการรับรู้ขอบเขตของพวกเจ้าสิ นะนี่มันคนสองคนอย่างนั้นเหรอ คนหนึ่งคือจอมยุทธระดับขั้นแตกฉานที่อยู่ณจุดสูงสุด นักสู้ผู้บ้าคลั่งหลี่จิงเทียนอย่างนั้นเหรอ เนาะในเมื่อหลี่จิงเทียนมาอยู่ที่นี่ งั้นจอมยุทธระดับขั้นแก่นสวรรค์ที่อยู่ข้างๆเขาก็ เจ้าปีศาจโจฟานนี่นะ
หืม ใครแอบดูข้าอยู่เนี่ย
นั่นมันคือเจ้าสัตว์ประหลาดที่สามารถรับการจู่โจมของหลี่จิงเทียนแล้วก็หวงปู้เฟิงเลยโดยที่ไม่เป็นอะไรเลย พวกเราไม่มีโอกาสชนะเขาแน่ๆ ในที่สุดโจฟานก็เริ่มลงมือแล้ว พวกเรารู้ดีว่าเขาต้องเริ่มโจมตีสักวันหนึ่ง แต่ว่าทำไมเขาถึงมาหาพวกเราก่อนล่ะ เจ้าน้องสาม เจ้าเป็นผู้ที่มีฝีเท้าที่เร็วที่สุด จงรีบไปหาท่านหัวหน้าตระกูล และก็รายงานสถานการณ์ให้ท่านรู้ อ๋อพี่ใหญ่ เดี๋ยวพวกเราสามคนจะทวงเวลาให้เจ้าเอง
โอ้ เมื่อกี้มีพลังรับรู้ขอบเขตของคนสี่คนสามารถตรวจจับพวกเราได้ แต่ทำไมเจ้าแก่พวกนั้นถึงใช้เวลานานขนาดนี้กว่าจะออกมาได้ล่ะ หรือว่าพวกเขากลัวจนเอาแต่มุดหัวร่วมอยู่ด้วยกันอย่างนั้นเหรอ
<laughs> แน่นอนที่สุด
โอ้ พวกเจ้าแน่มากที่กล้ามาเผชิญหน้ากับข้าแทนที่จะเลือกหนี
<laughs> ในความคิดของข้า พวกเขาก็แค่มาตายกันเท่านั้นเอง <laughs> อ๋อเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้ย โจฟาน นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
พลังการรับรู้ขอบเขตเมื่อกี้มีสี่อันไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
แล้วพวกเจ้าอีกคนหนึ่งอยู่ที่ไหนกันล่ะ
อ๋อเออเออ
เออสามคนก็สามคน ต่อให้จะหายไปคนหนึ่งมันก็ไม่แตกต่างอะไรกันหรอก จงกินมันซะ และจากนี้เป็นต้นไป เจ้าจะกลายเป็นคนของข้า
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ